สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับตัวผมเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นผมอายุ สิบแปด ปี การเจอวิญญาณในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของผม แต่คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ผมได้เข้าพักในหอพักชายของมหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่งแถบอีสานใต้ ซึ่งหอนี้ตั้งอยู่ด้านหลังสุดของมหาลัย มีทั้งหมด ห้า ชั้น ผมพักกับรุ่นพี่คณะ ซึ่งห้องที่พักอยู่ติดบันไดทางขึ้นชั้นที่สอง ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่ม ผมกำลังจะเข้านอน ส่วนรุ่นพี่ได้ออกไปทำธุระข้างนอก หลังจากมาส่งผมเมื่อช่วงค่ำ หลังจากที่ผมปิดไฟห้องและยังไม่หลับสนิท ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงปลายเตียงด้านซ้าย อายุประมาณ ห้าสิบ ปี รูปร่างเตี้ย ใส่เสื้อสีเทา กางเกงขายาวสีดำ คล้ายชุดแม่บ้าน ขอเรียกวิญญาณของผู้หญิงคนดังกล่าวว่าป้าแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจง่าย ป้าพูดว่า มาใหม่เหรอ ผมไม่ได้ตอบ ได้แต่ร้องอย่างเดียวด้วยความกลัว ป้าพูดอีกว่า ไม่ต้องกลัวป้าหรอก ป้าอยู่นี้มานานแล้ว ถึงกระนั้น ผมก็ยังไม่หยุดร้อง ป้าจึงพูดขึ้นว่า ถ้ากลัวป้า งั้นเดี๋ยวป้าไปก็ได้ จากนั้นวิญญาณของป้าก็หายไป ส่วนผมมารู้สึกตัวอีกทีคือตอนเช้า เมื่อลืมตาขึ้นมา พบว่ามีสร้อยพระห้อยอยู่ที่คอ และเจอรุ่นพี่ที่กำลังยืนอยู่กลางห้อง เมื่อรุ่นพี่เห็นผมตื่น รุ่นพี่ถามผมว่า เฮ้ย เมื่อคืนเป็นอะไร ทำไมร้อง พี่เรียกยังไงก็ไม่ตื่น เลยเอาพระมาห้อยคอให้ แล้วก็เห็นน้องเงียบไป ผมยังไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้รุ่นพี่ฟัง หลังจากนั้น ผมได้สอบถามแม่บ้านที่ทำงานอยู่ปัจจุบัน โดยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ได้คำตอบว่า วิญญาณที่ผมเห็นนั้น น่าจะเป็นวิญญาณของแม่บ้านท่านหนึ่ง ซึ่งแกเป็นแม่บ้านรุ่นแรกประจำหอพักนี้ ตอนนั้น เสื้อแม่บ้านเป็นสีเทา ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แกน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว แต่ด้วยความที่แกมาทำงานที่หอพักนี้ทุกวัน ทำให้ดวงจิตของแกผูกพันกับหอพักนี้ เห็นเรามาใหม่ และสัมจิตสัมผัสแกได้ แกเลยมาทักทายละมั้ง แม่บ้านที่อยู่ปัจจุบันกล่าวทิ้งท้าย วันต่อมา ผมจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของป้าคนดังกล่าว จากนั้นตลอดสี่ปีที่ผมพักอยู่หอพักแห่งนี้ ผมก็ไม่เคยพบเจอกับวิญญาณของป้าอีกเลย เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ผมนึกถึงคำพระที่ว่า เมื่อคนเราตายหากไม่ตั้งสติให้ดีๆ ดวงจิตจะกระจายไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เช่น สถานที่ที่เสียชีวิต ไปอยู่กับคนที่รัก ไปอยู่กับสถานที่ที่ผูกพัน เป็นต้น ดังนั้น พุทธศาสนาจึงสอนเราให้ฝึกสมาธิ อันเป็นการรวมทุกดวงจิตให้เป็นหนึ่งเดียว และทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตให้ดีตลอดไป หากท่านชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป ขอบคุณมากครับ